จะถามว่าทั้งสองท่านตกลงจะดูไพ่ไหม ไพ่กับของจริงที่มันฟีลได้มันไปด้วยกันไหม ไม่ต้องดูตอนนี้จากที่เคยดูมาเคยเล่นแบบเล่นแบบเล่นแบบเล่นๆไหมแล้วมันออกมาไหมดวงเมืองดวงเราดวงนายกดวงรัฐบาล
ไม่ได้เล่น คือคือไพ่ไพ่ยิปซีเนี่ยเอ่อถ้าถามเราเรามี
อืม
skill แค่ดูดูคนที่เขาอยากจะมาให้ดูหรือดูตัวเองนั่นหมายความว่าเราต้องเป็นคนเลือกไพ่คือเราหยิบไพ่ขึ้นมาเองใช่ไหมถ้าสมมติว่านายกมาให้เราดูอย่างเงี้ยเขาก็จะหยิบไพ่ขึ้นมาแล้วก็เราก็
อืม อืม
อา
อ่า
ทำนายทำนายจากหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมาแต่ของอาจารย์เหมาเนี่ยเป็นการดูดวงไทยอ่าดูฤกษ์ผานาทีซึ่งซึ่งอันเนี้ยจะดูได้ universal กว่าถูกไหม
ไม่ป๋า คือคือแสดงว่าของ
อืม
ของป๋าเนี่ย คือใช้เป็นไพ่ ไพ่ เอ่อ ยิปซีเนี่ย คือต้องมีคนเดินมาจับถูกไหม คราวนี้ถ้าเราจะดูดวงประเทศ เราต้องให้ประเทศมาจับกับป๋าถูกไหม?
แหมไอ้ถ้าถึงขนาดดูดวงประเทศเนี่ยผมว่าต้องเอาผู้นำประเทศมาสิใช่ไหมมันต้อง
อ่
อ๋อ
เอาผู้นำประเทศมาแล้วมันก็จะจะได้เห็นว่าอ๋อผู้นำประเทศเนี่ยตอนเนี้ยเราหยิบขึ้นมาเขาพบว่าโอ้โหเขามีความกลัดกลุ้มใจเรื่องอะไรเฮ้ยกลัด
า
เอางี้
กลุ้มใจเรื่องเศรษฐกิจอ้าวแสดงว่าประเทศนี้เศรษฐกิจมีปัญหา
อา อันนี้คือรายการแรก และรายการเดียวในประเทศไทย ที่ป๋าต๋อยแห่งไทยรัฐทีวี จะมาเปิดไพ่โดยตัวเองนะ เอาตัวเองอะเปิดเลย แล้วทายดวงประเทศ
เปิดไม่ได้
เพราะว่า
ต้องให้ผมไม่ได้เป็นนายกต้องให้นายกมาจับ
ป๋าผมเคยดูนะตามรายการน่ะ
ใช่ไหม
ที่เขาไปออกรายการนู่นราย
โอ้อันนั้นรายการไงใช่ใช่อันนั้นรายการเขาดูแบบแต่ว่าเราเรายังไม่แก่กล้าขนาดนั้นเราไม่อยากไม่อยากดูขนาดนั้นอาจารย์นะดูดวงเมืองได้
ไม่ป๋าอย่าอย่าทิ้งผมให้ผม ไม่ ๆ ป๋าต้องช่วยรับผิดชอบด้วยสิครับ คือป๋าจะทิ้งผมไม่ได้
อ้าว เหรอวะ
<chuckles> ป๋าทิ้งผมไม่ได้คือถ้าถ้าผม
หยุด
ผมผิดอะ ผมก็ซวยคนเดียว
ถือ
ใช่ไหม อันนี้ป๋าก็ต้อง
ถือซะว่า
ฮะ
ถือถือซะว่า
ไม่ได้ไม่ต้องต้องมาต้องมานั่งต้องมานั่ง face to face four eye ใช่ไหม
อ่า อ่ะ
อ๋อ
งั้นจะบอกว่างั้นขออนุญาตขออนุญาตเป็นผู้รับหน้าที่ตัดตัดจังหวะนี้แต่คำถามสุดท้ายเท่านั้นค่ะถ้าคุณต้องการให้นายกมาเปิดไพ่เพื่อคุณจะดูได้นายกที่คุณต้องการให้มาคือแพทองธารหรือทักษิณคะ
แพทองธารไม่ใช่ทักษิณ
นายกที่แท้จริงที่จะเอามาดูดวงได้คือคุณแพทองธารอย่างนั้นหรือคะ
ถูกต้อง
คนตรงกลางนี่ขาย Slurpee ใช่ไหม?
ขวัญคือไพ่เนี่ยไพ่เนี่ยมัน
คือทั้งปั่นทั้งชงแบบ
มันจะบ่งบอกทุกอย่างมันจะบ่งบอกทุกอย่างว่าตอนนี้ในใจเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
ในใจคิดอะไรอยู่อะไรครอบงำเขาอยู่เขามีความสุขไหมปัจจัยอะไรที่ทำให้เขา มีความเครียดหรือปัจจัยอะไรที่จะส่งเสริมความสำเร็จ มันบ่งบอกมันบ่งบอกได้ทุกอย่าง
อืม
ป๋าครับ อัน
คุณ
ดู
นี้
Jomquan
ครอบงำ
ถือว่า
ดูครอบงำได้ด้วยเหรอคะ
ถือว่าผมขอ
ดูได้
ป๋าครับ อันนี้ถือว่าผมขอ
ครับครับ
อันนี้ถือว่าผมขอนะครับ ป๋าลอง ลองเอามือล้วงไพ่มาสัก สักใบหนึ่งจากสำรับเนี่ย แล้วบอกว่า เนี่ยคือไพ่ตัวแทนของ ของดวงเมืองประเทศตอนนี้ หยิบมาปุ๊บแล้วทายเลย
ป้าบ
โอ้มันจะไม่ได้นะอาจารย์
หือ ต้องได้สิครับป๋า
มันจะไม่มันจะผิดอะสิ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับผิดไม่
ไม่ไม่ได้แต่กรีดไม่ได้แต่ได้ยินเสียง
<laughs>
มันจะผิดอะสิ
กรีดปะ
เสียงเสียง
ไม่รู้เดี๋ยวลองหยิบมาสักใบมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ขำๆป่ะเนี่ย
ก็ขำๆดูนี่ก็ขำมาสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
อ่ะ ยุ่งอะสิ
เฮ้ย
ยุ่งอะสิ
เอาแล้วเว้ย
เฮ้ยผมหยิบมาจริงๆนะเนี่ยผม
ถามจริง
จริงๆเนี่ย
เอาแล้ว ดู
เนี่ย
ดู
แยแยกออกมาเปล่าแยกออกมาเพื่อเล่นมุกหรือเปล่าคะคุณประนต
ไม่ได้แยกอันนี้เรื่องจริง
ตายแล้ว
เรื่องจริงๆไม่ได้โกหก
อา นี่ดูนะ ดู ๆ ๆ ขนลุกเกรียว
คือคือ
ป๋าอย่ามู
ไพ่ใบเนี้ยมันเป็นฮะจริงนี่เรื่องจริงไม่ได้ไม่ได้
จริงเหรอ ป๋าไม่ได้แยกเพื่อแบบมุกเหรอ
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ซ่อนไพ่ไม่ได้อะไรเลย
เอางี้ เดี๋ยวตอน ก่อนที่ป๋าจะอธิบายไพ่นะครับ ผมขออนุญาตที่จะทำความเข้าใจกับเจเจ้เรากับท่านประธานในช่องแชต จะบอกว่าป๋าเนี่ยไม่ธรรมดา ผมจะบอกให้นะ ป๋าอะเป็นลูกศิษย์ของขุนทองอสุนี นี่เป็นไงครับป๋าถูกไหม
เฮ้ย
ถูกไหม
ถูกถูกถูกผมผมเคยไปเรียนมาผมเคยไปเรียนกับแกแต่ว่านานแล้ว
ผมผมเนี่ย เห็นไหม ดู ดู ขนลุกไหม บอกแล้ว <chuckles> คือผมเนี่ยติดตามแล้วผมรู้ว่าป๋าเนี่ยไปฝึกการดูดวงดูไพ่อะกับขุนทองอสุนี สำหรับท่านประธานในช่องแชตที่มีอายุอานามราวๆกับเจเจ้เราเนี่ยอาจจะรู้จัก ซึ่งผมอะ ผม ผมไม่ทัน ผมไม่รู้จัก ผมก็ต้องเสิร์ชดูว่า เอ๊ะ ใครวะ ขุนทองอสุนี
เหมาแกเด็กกว่าฉันไม่กี่ปี
โอเค คือขุนทองอสุนีเนี่ย ใช่ไหมพี่ คือ โอ้โฮ สมัยก่อนนี่คือเบอร์หนึ่งของการดูไพ่เมืองไทย
ใช่ใช่แกแกจะเป็นเออแกเป็นคนรุ่น
เออ แล้วคิดดูสิว่ารับป๋าเป็นศิษย์อะ
โอ้ไม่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 ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs> โบใหญ่มากโบใหญ่มาก
<coughs>
ขึ้น บอกแล้วเนี่ย เหมาการแสดงไม่ขึ้นล่ะ ไม่ขึ้น คือ
<laughs>
<laughs> คือ เอ๊ย แต่ แต่ แต่ผมจะบอกว่า ผมอะตอนแรกนะ ผม ผมทราบมาว่าป๋าเป็นลูกศิษย์ขุนทองอสุนีนะ คือเชื่อได้
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
หยิบมาปุ๊บ เมื่อกี้ขึ้น Hangman เลยเห็นเปล่า
ป๋าเดี๋ยวขวัญถามจริงคือเมื่อกี้ที่ป๋ากรีดแล้วคือป๋าดึงขึ้นมาเป็นจริง
อา
ใช่ๆ
เหรอ
ๆ ๆ ก็กรีดแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็สับ
แล้ว
แล้วก็ แล้วก็ตัดไพ่
แล้ว
อ่า แล้วก็หยิบมาใบหนึ่ง
เออ
แล้วความรู้สึกแรกตอนป๋าเปิดอะตอนป๋าเห็น
เห็นเปล่า
ก็ตกใจเหมือนกันนะ
ป๋าป๋ารู้สึกไง
ตกใจแต่
จริงหรือเปล่า
เห็นเปล่าเอา
แต่ แต่โดยเซนส์อะแต่แต่แต่โดย
นี่นึกว่าแค่มุกนะเนี่ย
เอา
เซนส์ไวๆ
เอาแล้ว
ก็คือว่า พ รูปก็น่ากลัว คือ Hanged Man เนี่ยมันจะหมายถึงสภาวะที่ ที่หยุดชะงักอะ จะทำอะไรก็ ทำอะไรก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะ
เอาแล้วเว้ยกูโทรหากมลทองพลับแล้วตอนนี้
ใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้ความหมายจะ ไม่ได้ ไม่ได้ความหมายเป็นแบบ เอ่อ totally negative นะ แต่ว่าก็จะมีความหยุดอ่า
อ่าอ่าอ่า
ก็จะชะงัก ทำอะไรก็จะ จะลำบาก
คือก็อยู่ในในภาวะที่แบบว่าเออภาวะที่ลำบากอ่ะใช่ไหม
เออ เพราะว่า
แล้ว
และอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันเป็นภาวะที่คุณต้องปรับตัวกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอะ อา
อืม
อืม
ซึ่งซึ่ง
ตายแล้ว
ซึ่งถ้าพูดถึงนะ ในภาวะแบบนี้เนี่ย ถ้าพูดแบบเข้าข้างตัวเองอะ ก็คือว่าเข้าข้างตัวเองให้เหมือนตัวเองดูแม่นนะ คือว่าเราต้องยอมรับว่าภาวะเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเนี่ยคือ คือสิ่งที่ ที่ท้าทายที่สุดเลยนะ เออ ซึ่ง ซึ่งผมคิดว่าเนี่ย อย่างที่บอกว่าเรื่องเงินบาท เรื่องการส่งออก เรื่องความมั่งคั่ง ความมีกินมีใช้ของประชาชนเนี่ย ผมว่าอันนี้เรื่อง เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ถ้า ถ้ารัฐบาลสามารถทำเรื่องนี้ได้นะ ผมว่าคราวหน้านะ เขาก็ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งนะ
อืม
อ่า แต่ว่า
อืม
อืม
แต่ว่าสถานการณ์โลกมันก็ผันผวนไปเร็วมาก งั้นอาจจะเป็นไพ่ที่ลำบากหน่อยนึง มีความลำบากหน่อยนึง เพียงแต่ว่าถ้าเราดูจริงๆอ่ะ ถ้ามันมีไพ่อื่นที่มาประกบ มาประกบแล้วเป็นไพ่ที่ให้คุณก็อาจจะดีขึ้น แต่ว่าถ้ามันมีไพ่ที่แย่มาอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็อาจจะ จะลำบาก เออจะเหนื่อย
ไหนลองหยิบอีกสักใบสิครับ
ปิดท้ายปิดท้ายรายการ
<chuckles> พี่ เดี๋ยวดูนะ ครั้งหน้านะครั้งหน้าเดี๋ยวดูนะ
ดูไม่ได้หรอกก็ดูขำๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปิดไลฟ์นะ ตอนปิดไลฟ์นะ ขวัญ ครั้งหน้ามึงไม่ต้องเอาไอ้เหมามาแล้วนะ
<laughs> ทำไมมึงไม่เตือนกูว่ามันเป็นอย่างนี้ <laughs>
บอกแล้วอย่าเล่นกับไฟ
อ่ะ ก็มีอันนี้ อันนี้ สามถ้วย สามถ้วย
โอเค
อ๋อ
ดีใช่ไหมดีใช่ไหมคะ
อ่ะ ก็ ก็ ก็หมายถึงว่าก็ยังเป็นที่เอ็นดูของผู้คน ก็ ก็ยัง positive อ่ะ อ่ะ ยังยังยังไม่ถึงขั้น
อ๋อโอเค
อืม
ที่จะเลวร้าย ใช่ไหมการเฉลิมฉลองอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
ก็ ก็ยังพอได้แหละ
อ๋อ
อ่ะ ก็แบบหยาบๆอ่ะ
ได้ได้ได้
อ่า อ่า
อีก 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 อีกสักใบสิครับ
พอแล้วอาจารย์
ไปซื้อตัวเอง
<laughs> อ๋อ โอเค
เขาจะกลับบ้านแล้ว <laughs>
แหม จะต้องบอกท่านผู้ชมนะ
เออคือ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ มันจริงมันไม่ได้ represent
อา
ดวงประเทศได้ขนาดนั้นหรอก เพราะว่าอาจารย์นั่นแหละ ต้องตรวจดวง ดวงไทย ใช่ไหม เพราะไอ้ตอน ตอนแรกที่บอกอาจารย์รู้สึกกระตุกขึ้นมานิดนึงแล้วก็บอกว่า เฮ้ย มันเหมือนกับที่ผมดูดวงไว้เลย อาจารย์ดูอะไรไว้ ดวง ดวง ดวงเมืองเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เป็นเรื่องปากท้องไหม
เป็น
นี่ไง
คือ คือเรา เรา เรา เราดูอยู่เนี่ย คือโอเค คือสำหรับคนที่ เอ่อ ผมต้องออกตัวก่อนนะว่า ผมเป็นมือสมัครเล่นมาก ๆ นะ เพราะว่าผมศึกษาเอง ไม่มีครู ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เพราะตัวเองก็ไม่ได้เป็นครูด้วย ไม่ได้เป็นอาจารย์อะไรทั้งสิ้น
เป็น ทำไมดูแล้วเจอ
เป็นเป็นเป็น
โอเค
ว่าอะไรคะอาจารย์
คือประเด็นมันคืออย่างงี้ <clears throat> จากที่ผมดู ๆ มาเนี่ย รู้ว่าวันนี้ต้องมาเจอป๋า ผมว่าป๋าต้องถามกูแน่ ๆ เลย เรื่องดวงเมือง เนี่ย ผมก็เลย เอ่อ ดู ๆ มาแบบคร่าว ๆ ใช่ไหม คือดวงเมืองเนี่ย คือลัคนาเมษ ราศีเมษ ลัคนาเมษ
เมษ อา
คราวนี้ถ้าเราไปดูปุ๊บเนี่ย ตอนเนี้ยประเด็นคือ เขาเรียกว่าอะไร คือมันจะมี มันจะมีเรือนต่าง ๆ ที่มัน represent แล้วบอกว่า โอเค นี่คือเรื่องของเศรษฐกิจนะ นี่คือเรื่องของ เอ่อ อะไรประชาชน เรื่องปากท้อง เรื่องอะไรต่าง ๆ คือการดูดวงเมืองกับการดูดวงคนไม่เหมือนกัน คราวนี้เรากำลังจะดูดวงเมือง พูดแบบสรุปเร็ว ๆ คืออย่างงี้ ถ้าดูเรื่องเศรษฐกิจนะ เศรษฐกิจนะ ตอนเนี้ยในเรือนทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย มันมีดาวมฤตยูอยู่
อืม
แล้วก็มี ดาวพฤหัส
อืม
งั้นถ้าให้ผมทายเนี่ย ดู ดู ดูนี่ก่อนนะ ดูโน้ตก่อนนะ เพราะว่าเราต้องจด ๆ มา เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่เราจะต้องพูดมากเลย
โอ้โฮนี่เตรียมเลยนะ เตรียมมาเลย
อาคือ
ถ้าไม่ ถ้า ถ้าไม่ชงเนี่ยเสียดายเลยนะ
อา จริง คือป๋าไม่ชงคนกลางก็ชงอยู่แล้ว คน คนกลางนี่ชงเก่งด้วย ไม่ชงอย่างเดียวปั่นด้วย
ชงหวานเลย
คือ คือจะบอกว่าเรือน เรือนเศรษฐกิจเนี่ย ทางด้านเศรษฐกิจของ ของเมืองไทยก่อน ก่อนหน้าที่จะมีดาวพฤหัสเข้ามาเป็นดาวมฤตยูเนี่ย มฤตยูแสดงถึงความผันผวน
อื
<sighs>
นั่นหมายถึงว่าเศรษฐกิจเมืองไทย
ม
อันนี้ อันนี้พูดจริงๆนะ ไม่ได้ อันนี้ผม ผม based on เรื่องโหราศาสตร์นะ อันนี้ผมไม่ได้ดูจาก fact เรื่องอะไรเลยนะ อันนี้สาบานต่อหน้าไฟ คือเศรษฐกิจจะเกิดการผันผวนนะ เศรษฐกิจเมืองไทยเนี่ยจะเกิดความผันผวน แล้วก็เมื่อมีดาวพฤหัสเข้ามาอยู่เนี่ย เอ่อ พฤหัสเจอกับมฤตยูเนี่ย ภาษาโหราศาสตร์ก็บอก พฤหัสมฤตยู ครูวิเศษ พฤหัสคือตัวแทนของความเป็นครู ความมีเหตุมีผล การคิดนู่นนี่นั่น เอ่อ ดาวมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงแบบผันผวนแบบอย่างที่ ที่ป๋าพูดเลย คือแบบฉับพลันทันด่วน ปั๊บ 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 อะไรเงี้ย ฉะนั้นเศรษฐกิจของเมืองไทยเนี่ยผันผวน แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่าจะมีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนโยบายทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆที่แบบไม่เคยเป็นนโยบายที่เคยนำเสนอมาก่อน คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดแบบคิดนอกกรอบมากขึ้น หาวิธีการใหม่ๆมากขึ้นอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้คือย้ำว่าเราดูจาก จากดวงเมือง
ไม่ได้ประกอบด้วยข่าวข่าวข่าวรอบตัว
ไม่เลย ไม่เลย อันนี้บอกแล้วว่า อันนี้สาบานต่อหน้าไฟ
อืม ไฟจงเป็นพยาน
ใช่ <chuckles> คืออันเนี้ย เอ่อ
ไม่หยุดด้วย ไม่หยุดด้วย
เขาถามเนี่ยว่าเป็นอาจารย์ทางด้านรัฐรัฐรัฐศาสตร์จริงหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
คนดูเขาถามอาจารย์ นักวิชาการสาขารัฐธรรมนูญจริงไหมครับ
นี่ผม ผมจะบอกอย่างงี้ ผมจะบอกว่าตอนที่ผมอยู่รัฐศาสตร์นะ ก่อนที่ผมจะย้ายมาที่นิติศาสตร์นะ ผมเคยร่วมเป็น เป็นอาจารย์ อาจารย์ที่ปรึกษาร่วม มีนิสิตคนหนึ่งอะเขาทำเรื่องโหราศาสตร์ทางการเมือง
อืม
อืม
อืม แล้วก็เชิญผมเป็นที่ปรึกษาร่วม
อืม
เออ ผมก็แบบ ปรึกษาจากเขาด้วยอะไรด้วย
เอาอย่างนี้
อืม
แต่แต่เท่าที่ได้พูดคุยกับโหราจารย์มืออาชีพนะ
คือ
ทุกคนทุกคนบอกเหมือนกันเลยว่าในระยะอีกปีหน้าในระยะสองปีจากเนี้ยเศรษฐกิจอ่ะจะถึงขั้น recession เลยนะ
อืม
อาจารย์เหมาเขาพูดแบบนั้นเลยนะ
อา ๆ
เออบางคนถึงขนาดบอกว่าเฮ้ยต้องเตรียมล้างพอร์ตแล้วซึ่งแบบเราฟังแล้วก็ขนลุกเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออืมเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเลวร้ายขนาดนั้น recession ขนาดนั้นเนี่ยมันคือการลดค่าเงินบาทอะใช่ไหมแต่ประเทศเราจะเดินทางไปถึงจุดนั้นเลยเหรอ
คือไอ้ไอ้ไอ้ถ้าถามผมนะป๋า สภาวะผันผวนนี้นะ อย่างน้อย ๆ นะ อยู่ไปจนถึงพฤษภาปีหน้านะ
ใช่ๆมันก็ใกล้เคียงอ่ะที่โหราจารย์บางท่านบอกผมว่าปีเนี้ยยังไม่มีอะไรปีหน้าก็ยังไม่มีอะไรแต่ว่าประมาณปีหก หกเจ็ด หก หกเก้าเนี่ยให้ระวังให้ดีจะเกิด recession เออโอ้อันนี้อันนี้อันตรายถ้าจริงนะถ้าจริงนะอ่าอ่าถ้า
อืม อา
อ่าอ่าอ่า
จริงเราก็ไม่รู้ไงอาจจะไม่จริงก็ได้
คราวนี้เดี๋ยวขยับ
อ่า
ขยับมาเรื่องการเมือง การเมือง เรื่องการเมือง เมื่อกี้พูดเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะแต่ว่า แต่ว่ากระชับฉับไว
อ่ะรวบรัดหน่อยอาจารย์ รวบรัดเลย
<laughs>
ฮะ
ครับจะกลับบ้านเลยครับ
คนนั้นไม่ คนนั้นไม่ได้กลับบ้าน
อ๋อโอเค ๆโอเค คือกูไม่ได้อยากฟังมึงอะ เร็ว ๆ กูจะกลับบ้านแล้ว
<laughs> การเมืองปิดท้าย จันเหมาคะ
การเมือง
จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีราหูเนี่ยกำลังเล็ง ราหูเนี่ยเป็นตัวแทนนักการเมือง ใช่ไหม แล้วประเด็นคือว่าที่เห็นจาก จากดวงเมืองเนี่ยคือตอนนี้มันเกิดความขัดแย้งสูงมากๆ เต็มไปหมดเลย คือมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งกัน จ้องเสียบกัน จ้องนู่นจ้องนี่ เป็นอย่างงี้จริง
อืม
ๆ ในดวงเมืองเป็นอย่างนั้นจริง
อืม
ๆ ใช่
อืม
อ
ไหม จะมีการเล่นเรื่องข้อกฎหมาย
ืม
มี แล้วผมจะบอกว่าไอ้เรื่องที่พูดมาเนี่ย ดวงเมืองนะในช่วงเดือนกันยาเนี่ย มัน มันขึ้นมาว่าอะไรไหม ป๋าพี่ คือ
ครับ
ขึ้นว่าจะมีการแฉกัน นี่พูดจริง
มีมีมียุบสภาไหม
ๆนะไม่ได้พูดเล่น
มียุบสภาไหม
ย ยัง ยัง ยังไม่เห็น แต่ว่า แต่แต่แต่จะบอกว่าไอ้เดือนหน้า
ยังไม่มีเห็นไหม
เดือนหน้ามันเพลาลง แต่สภาวะของการ การพยายามที่จะตั้งประเด็นฟ้องร้องกันนะ มีอยู่ มันมีอยู่จริง แล้วจริงๆอ่ะ เท่าที่ผมดูนะ ผมฟันธงเลยนะ การออกกฎหมาย ในหลายๆเรื่องนะ ที่คิดว่าจะผ่านจะไม่ผ่าน
อืม
ผมบอกเลย
ขออนุญาต
สุดซอยเปล่า
เออ
สุดซอยเปล่าอ๋องนิรโทษกรรมสุดซอยเปล่า
เราอย่าไปถามเขาอย่าไปถามเขาเพิ่มเราจะกลับบ้านไงเราจะกลับบ้านอย่าไปถามเขาเยอะเดี๋ยวถามให้
คุณปทูคุณปทูแมวส้มเขียนมาประโยคเดียวบอกราหูอมเงินดิจิตอล
อะไรจะอะไรจะพยากรณ์ได้ละเอียดเบ้อร์นั้น
โอ ย สุดยอด copywriter สุดยอดเลยราหูอมเงินดิจิตอล
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเราเก็บ เราเก็บเราเก็บคุย
ถ้าถ้าปีหน้าไม่ได้เงินดิจิตอลนะ โทษอาจารย์เหมาราหูมาอมไปแล้ว
เออ เดี๋ยวก่อนดิฉันขออนุญาตดิฉันในฐานะที่ดิฉันเพิ่งนึกออกว่าอ้าวช่องเรานี่นะ รายการเรานะเนี่ย
อะไรกันวะเนี่ยมันหาได้
อือ
เออ
ซึ่งสาระไม่
ได้จอยจอยแต่จะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะแบบรวบรัดเลยนะคะอาจารย์เหมา ที่พยากรณ์เอาไว้ไม่เสียหลายป๋าคืออาจารย์เหมากับอาจารย์ตุลเขาพยายามจะ ผลักดันตัวเองเพื่อเปิดรายการตุลเล่าเหมามูแล้วเขาจะมาสายนี้ดิฉันเห็นจากความเก่งฉกาจกล้าหาญและลงรายละเอียดขนาดนี้ดิฉันจะพิจารณา
ดู ดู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  ดู
ป๋าป๋าดูป๋าป๋าดูป๋าดูโอ้ตาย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 
ดู
ก็นี่ไงนี่ไง
ดิ
ทำการบ้าน
ผมถึงได้บอกไง
เออได้
เออ
ทำการบ้านไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญ จะจะนำไปพิจารณาจะนำไปพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ